มันไม่ขมมันไม่ขม
มันเปรี้ยว
มันแล้วแต่คนกินแต่ฉันไม่ชอบ
แต่เสียงข้างมากว่าเปรี้ยวใช่ไหมกัน
มันเปรี้ยว
ส่วนมากมาจากยุโรป original
ใช่วะไม่เคยรู้มาก่อน
แต่ของแท้แต่ของปลอมอร่อยกว่า แต่ของปลอมอร่อยกว่า
กินแล้วอ้วนกินแล้วอ้วน
ขนยาวขนยาว
ผลไม้
พอไม่ฟ้า พอไม่ตก
อ่ะทุกคนนั่งลง วันนี้อ่ะไม่ต้องเรียนพละละพวกเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไรแก
ก็ Spy for ไงจำไม่ได้หรอ
อ๋อที่เล่นกันมันกว่านะ
ใช่วันนี้อ่ะจะเล่นอีกรอบนึงแต่คราวนี้มีหมีและก็พอตเตอร์มาเล่นด้วย
เรื่องของฉัน ง่ายๆเลยสีแดง
อยู่ในบ้าน
บู
อยู่ในตู้เย็น
กินได้
มีประโยชน์
อร่อย
แต่ผมไม่ชอบ
ทำไมหน้าใสผิวขาว
กินได้แล้วทำให้ผิวพรรณดีด้วย
มีวิตามิน
มาร์กหน้าได้ถ้าอยากทำ
มีเมล็ด
มันเลย ต้องหั่นก็ได้หรือบางคนจะไม่หั่นก็ได้
มันทำเป็นน้ำได้
โหวตใครคือ spy
ฉันว่าพอตเตอร์
เพราะว่าเตอร์
ทำไม
จริง
ทำไม
แน่นอนเลยก๊อปพี่ตัน100%
เอาโหวตโหวตโหวต
เอาหนึ่งสองสามโหวต
แต่เอาจริงๆจริงๆเก็บที่นานนะจริง
ว่าพี่บัว
โอเคพอตเตอร์ ทุกคนโหวตพอตเตอร์เยอะที่สุดนะคะพอตเตอร์ เป็น spy เอาไม่พูดผิดไม่ใช่ spy
เดี๋ยวก่อน
พูดผิดพอตเตอร์ไม่ใช่ spy
มีขายในตลาดและในห้าง
ทำเป็นซอสได้
อย่า
ราคาถูก ไม่แล้วแต่พันแล้วแต่พัน
หั่นได้
มีหลายเม็ด
เม็ดสีขาว
บางอันก็เปรี้ยวบางอันก็หวาน
ทำเป็นน้ำได้
เป็นผลไม้
แม่ผมชอบกิน
เป็นผัก
โบฉันว่าฉันโหวตบัว
ทำไม
เพราะว่า
เพราะว่าบัวบอกว่าเป็นผลไม้ เป็นผลไม้จริงๆคือไม่ใช่
มันผลไม้ใช่หรอ
อันนี้มันไม่ใช่
เพราะถ้ามันมีเม็ดอะมันคือผลไม้
บัวหมายถึงอะไร
ชี้เลยเริ่ม
เออ
ใช่จีเจ
จี
เออต้องชี้ใคร
แล้วแต่
เสียมีเยอะกว่าเพื่อนนะคะเสียมี ไม่ได้เป็น spy
เอ้า
เอาแพ้ดิ
เจอก็พี่บัวดิตัน
เอาเล่นอีกรอบนึง
ไม่ใช่เมล็ดสีขาวแต่เป็นเมล็ดสีเหลืองนะคะ
ไม่อร่อย
ใส่ในแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
หยีหยี
ขมขม
มาอะไร
ก็มันขมจริงอ่ะ
อ๋อโอเค work แบบอร่อยสำหรับบางคน
เชื่อเราทุกคนจะได้เป็นเพราะว่า
ไม่ฉันว่าบัว
ไม่
มันไม่ขมบัว
มันไม่ขมมันไม่ขม
มันเปรี้ยว
มันแล้วแต่คนกินแต่ฉันไม่ช
แต่เสียงข้างมากว่าเปรี้ยวใช่ไหมตั้น
มันเปรี้ยว
โอเค spy เริ่ม
บัวเป็น spy
พี่บัว
ตั้งแต่ขมและตั้งแต่
มันไม่ขมนะมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวหวาน
โอเคโหวตบัวใช่ไหม
ใช่บัว
spy คือบัว
อ้าว พี่ว่าได้คำว่าอะไร
แตงโม
ฮะ
ฮะ
บัว
ไม่ใช่แล้ว
แตงโมขมเหรอ
ไม่ใช่พี่บัวได้แตงโม
แตง
อ๋อ ไม่แต่คือรู้แล้วว่าได้อันนี้แล้วอยากจะบอกว่ามันขมจริงๆ
เริ่มจากฉันก่อนง่ายๆกินได้
มีสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม
เราชอบกินอร่อยมาก
อะไร
มีทั้งอันเล็กและก็อันใหญ่
มีเป็นถาด
ส่วนมากมาจากยุโรป original
ใช่วะไม่เคยรู้มาก่อน
แต่ของแท้แต่ของปลอมอร่อยกว่า แต่ของปลอมอร่อยกว่าเราชอบของที่ไม่ใช่มาจากของฝั่งนู้นมากกว่า
เออแบบของไทย
ใช่ชอบของนั้น
แพง
มีหลายหน้า
มีผลไม้เหลืองๆอยู่ข้างบน
ขอบกรอบมาก
ไม่ชอบกินผลไม้เหลืองๆที่อยู่ข้างบนว่ะ
ปกติมันมาเป็นวงกลม แต่เราต้องหั่นให้เป็นสามเหลี่ยม
อันที่มันใหญ่ๆจะมีชีสอยู่ข้างใน
อูลาล่า
แป้งใหญ่อะจะมีชีสอยู่ข้างใน
จะโป๊ะไหมวะถ้าพูดนี้เลย มันมีนี่แทงมาตอนได้มาแบบอยู่ตรงกลางขาว
อะไรนะอะไรตัว
มันเป็นแบบปึ๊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 บแทงอยู่
แทงที่เป็นเก้าเหมือนเก้าอี้อะนะเหมือนโต๊ะอะนะ
มันโต๊ะแทงตรงกลาง
โอเคโหวต
แต่ตั้น
แต่ตั้นเหมือนกัน
เอาทำไม
เพราะว่าตอนแรกแต่ตั้นไม่รู้แต่พอตั้นรู้ปุ๊บแต่ตั้นขยาย
ใช่เพราะว่าสังเกตว่าทุกคนเวลาพูดแต่ทุกคนพยายามเลี่ยงไม่ให้มันตรงไปเกินไปแต่พอเหมือนจะตั้นทัวร์รู้ว่า
แบบรอบแรกแต่ตั้นบอกว่ามีขนาดเล็กและใหญ่ซึ่งมันตีความได้กว้างมากแต่พอแต่ตั้นรู้ปุ๊บแต่ตั้นแคบเลยว่ามีชีสมีอะไร
เอาเลยโหวตเร็ว
พี่ลองไปแล้ว
เราไม่รู้
เนี่ยคน
ผมก็ได้
คนหน้าตัดออกไปเลย
โอเค
ผมก่อนก็ได้
ไททัน ไม่ได้เป็น spy
ต้องอบในเตา เหมือนเตาเก่าๆเมื่อก่อน
ของแท้ก็อร่อยนะแต่ชอบกินแบบเยลลี่
เค็ม
ฮะ
ก็มันเค็มจริง
ไม่ดีต่อสุขภาพ
กินแล้วอ้วนกินแล้วอ้วน
เวลาสั่งมันมีเบอร์
เออจริงจริงจริง ถ้าอยากตั้งถูกก็ไปซื้อที่เซเว่น
ถ้าอยู่ในการ์ตูนอ่ะจะเป็นอาหารหลักในการ์ตูน
โอเคโหวต
โหวตฉันว่าหมี
ทำไม
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะยังไม่รู้
แรกๆไม่รู้พอรู้แล้วแบบ
พอรู้แล้วก็เรื่อย
เออ
อ้าว
เอาฉันว่าหมี
หมี
ได้
หมี
ไม่แต่สปายมันก็ได้ของกินเหมือนกันเหมือนฉันตอนนั้นฉันก็ได้ของกินเหมือน
หมีเอาหมีก่อนเอาหมีก่อน
หมี เป็น spy
บ๊ายบาย
จริงด้ว
มีได้คำว่าอะไร
ไม่เชื่อใจผม
มีได้คำว่าอะไร
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ใช่เหรอ
แต่ที่เราพูดมาก็เป็นความจริงนะ
เออ
มีเป็นเยลลี่
อ๋อมีเป็นเยลลี่จริง
เบอร์เกอร์มันมีเบอร์
แล้วก็พิซซ่า อ่ะของฉันก่อน มีขน
เอาอีกแล้วเราจะพูดเลย
ขนยาวขนยาว
ผลไม้
สีแดง
มีเม็ด
มีเนื้อ
เนื้อใส
มีเปลือก
ต้องแกะก่อนกิน
มีก้าน
มีการ
ก้าน
มาจากต้นไม้
เม็ดขาว ไม่รู้ดิเม็ดขาวมั้ง
เวลาเราแทะเม็ดข้างในมันจะออกเหลือง
มันเคยอยู่ในละคร
เนื้อมันหวาน
ไม้ไทย
อันเล็กแต่มีหลายอัน
ถ้ายังไม่สุกน่าจะเป็นสีเขียว
มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ไม่ได้ใหญ่มากวันนี้ เอาแล้ว
เออ
มียาง
พอตเตอร์
เหตุผลไม่ต้องให้ suspicious ขนาดนี้
เดี๋ยวก็รู้เลย มีอะไรว่ามีก้านนะ แล้วก็มียาง
คือมันก็
มันไม่ชัดเจน
มันก็มียางจริงแต่มันเหมือนแค่ตามเพื่อนๆเฉยๆ
ใช่ยางยาง
พอตเตอร์คือ spy
โอ้ยต้นคำว่าอะไร
พอตเตอร์ได้แก้วมังกร
อ๋อจริงเหรอ
ตอนแรก
เลือกฉันก่อน ง่ายๆ เป็นสีเหลือง
เค็ม มันเค็มจริงๆนะ
เวลาได้รับความร้อนมันจะละลาย
หวาน
เตอร์
พอไปร้านค้าแบบของทอดอ่ะบางอันอ่ะไอ้ที่มีพวกเฟรนช์ฟรายก่อนอ่ะมันจะมี
รู
ขุมขน
ชอบในการ์ตูนน่ากินกว่าในชีวิตจริง
ตรงไหน
เขาไอ้คนฝรั่งอ่ะเขาชอบกินแบบเน่าๆอ่ะ
ไอซีแบบขึ้นรา
เออขึ้นราขาว
อร่อยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ที่ภาพที่เราได้ดูมันเป็นสามเหลี่ยม
โอเค
ก่อนมาเป็นไอ้นั่นอ่ะ มันเคยมาเป็นนมมาก่อน
Tom and Jerry มันชอบอยู่โผล่ใน Tom and Jerry
เออ
ๆพวกอาหารฝรั่งเขาไปใส่ไส้กัน
เออ
บอกเลยอันเนี้ยมีแฮมเบอร์เกอร์
เซเว่นมีนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่นักเรียนให้มาดูอะ
เออโอเค
ใช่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 
โอเคโหวตง่ายมาก
ไปได้เลยค่ะไปเลยค่ะ let's go ค่ะ
แต่ตั้นเหตุผลง่ายๆก็คือรอบแรกบอกว่าหวานอ่ะลังเล
มันมี
พอไม่ตรงฟ้า พอไม่ตรงกับเพื่อน พอไม่ตรงกับเพื่อนแล้วแบบอุ้ยลังเลฟังเพื่อนก่อนพอฟังเพื่อนอุ้ยจับทางถูกก็ ลงตัวเลย
เห็นรู้สึกเหมือนตั้งคือว่าอร่อยแต่ไม่ค่อยชอบอะไรสักอย่างเลยนะคือรอบที่แล้วได้พิซซ่า
เออ
บางคนมันก็ชอบบางคนมันก็ไม่ชอบนะ
แต่นั่นบอกว่าแต่นั่นไม่ชอบเอง
ชอบไง
ผมบอกว่าอร่อยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เอาโหวตดีกว่าโหวต
เออ
พูดเยอะมาก
ตั้งแต่หวาน
เป็นนมมาก่อน
เอาเลย
แต่ตั้ง
นม
เดี๋ยวก็รู้เพราะว่าผมไม่ได้ spy เดี๋ยวคอยดูคำผมได้
ไตตัน
เป็น spy
ผมไม่ได้เป็นครับผมใส่ลอย
เป็น spy
เดี๋ยวรอดูคำบอกหวานเป็นยังไง รอดูคำ
เพื่อนได้ชีส
ใช่ผมก็ได้ชีสเหมือนกันหวานมากเลย
ขี้มูก ขี้มูกหวานมาก
เนี่ยก็อร่อยนะแต่ไม่ค่อยชอบ ก็เคยกินแล้วเนี่ย
ยังไม่เคยกินยังไม่เคยกิน แต่มันก็เค็มจริงนะ